เราเลยมีโปรเจกต์ที่ว่าจะซื้อต้นไม้ไปถมบ้านพี่บี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กด sub กด sub เอาให้จอมันแตกครับ กด sub กด sub กด sub เอาให้ถึง 12 ล้าน subscriber
ผมบี้สกาครับผม ไม่ใช่เหรอ
หลังจากที่เราได้ไปเล่นซ่อนแอบบ้านพี่บี้ แล้วมันไม่มีที่แอบต้นไม้บ้านพี่บี้เขาน้อยหรือเปล่ามองไปมีแต่อะไรไม่รู้ไม่มีสีเขียวในบ้านเลย
คือมองไปทางซ้ายแล้วก็ตีดมองไปทางขวาแล้วก็ดีด
ไปทางขวาแล้วก็ถุย
ไม่คือจากที่ผมศึกษามาวันนั้นผมไม่ได้ไปแต่บ้านพี่บี้มีต้นไม้แหละแต่เป็นต้นไม้ที่ระดับแบบแต่งในบ้านน่ารักน่ารักแบบสไตล์สวยดูดีแล้ว
มันไม่ป่ามันไม่ป่า มันไม่เข้ากับยุคนี้อ่ะยุคนี้มันต้องมีต้นไม้เยอะแยะอ่ะ
โอเค
เราเลยมีโปรเจกต์ที่ว่าจะซื้อต้นไม้ไปถมบ้านพี่บี้
เฮ้ย
โดยให้อ้านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ครับผมเราจะทำ IG แข่งกับบี้เฮา
ชื่อว่า
เบ้าหี
เอาดิ
ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูต้นไม้ก่อนเราจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
วันนี้ผมมีแหล่งต้นไม้ที่หนึ่งคือขายต้นไม้ถูกและมีให้เลือกเยอะมากนั่นก็คือตลาดพระเงินครับผมไปไปไปเถอะไป
เอาตังค์ยังไหนเอาตังค์ยังไหน
อ้าว
โปรดิวเซอร์
เอาแก
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อย
ทำไมยังอยู่กับกูอีกแล้วอ่ะ
ไปเราไปด้วยกันเลยไหมเราเอาโปรดิวเซอร์ไปด้วยกันเลย
ไป ให้กี่บาทเฮ้ยเอาหมดเลยหมดเลย
มี
เอ้ย
ไป
โอเคพูดเลยนะ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
ไปก็ไป
ไปยังไงไป
เจอกัน ตอนนี้เราอยู่ตลาดต้นไม้วัดพระเงินเรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งวันนี้ต้นไม้เยอะมากๆนะครับคนไม่เยอะด้วยวันนี้วันธรรมดานะฮะ
เพราะเราหนีพี่บี้มา
ใช่ครับผมเราไม่ทำงานเรามาเที่ยวกัน พอพี่บี้ก็ชอบหนีมาเหมือนกันครับ แล้ววันนี้เมื่อกี้เราคุยกับพี่กรณ์แล้วเราได้งบประมาณมาจำนวนหนึ่ง
30,000
เอ้ย
เยอะไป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 
แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ที่แบบว่าจะเน้นต้นสูงๆหน่อยนะระดับ
นี่เอานี้เลยยางอินเดีย
โอ้โหจบเลย
<laughs> หมดแล้ว
ต้นเดียวจบเลยหมดงบเลยนี่ยางอินเดียฟิโลอะไรเนี่ยหมดเลยมาเราไป
ต้นเดียวเลิกเลย
งั้นเราไปดูกันครับผม
ดูต้นไม้กันก่อนกัน
ต้นละเหรอ
ลำละลำคือหนึ่งอันนี้ฮะ
คือลำต้นมาหนึ่งลำก็คือ
เจ้านิ้วนี่
25 บาท
25 บาท
ซึ่งในหนึ่งถุงเนี่ยมีประมาณ 5-6 ลำ
บางอันก็4 เราเอาอันที่มี4ไหม
อ๋ อ จัดไป
อันนี้ก็ก้านละ25ใช่ไหมครับอันนี้4อันนี้4อันนี้3
443 443
100 200 275 บาทครับ
โอเค
อะไรนะครับป้าแถมอีกแล้วครับ
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าป้าพูด
ไปหนูอีก2 ต้นนะ
ตอนนี้ปัญหาคือเราเจอร้านแล้วแต่ไม่เจอคนขายเราก็ต้องหาร้านไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวระหว่างที่รอให้คนดู insert ไปก่อนแล้วถ้าเจออะไรว้าวๆเดี๋ยวเราจะตัดเป็นภาพอันนี้ให้ครับ
ตอนนี้เราได้อะไรกันบ้างแล้วได้มันนิดหน่อยแล้ว
ผมไปได้เพิ่มมาครับผมไปได้เบิร์ดมา4ต้นครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากได้ที่มันเป็นตระกูลนกอีกก็คือลิ้นมังกร นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะอันนี้คือลิ้นมังกรป่ะ
ใช่อันนี้คือลิ้นมังกรครับ
ไปดูลิ้นมังกร
ไหนลิ้นมังกรเป็นไง
ต้องถามพี่กรณ์ครับผม
พี่กรณ์อนุมัติไหมฮะ
เอามา2ต้น
2ต้นนะ
ต้นครับผมลิ้นมังกร2ต้น
พี่กรณ์อนุมัติ2ผมขอเพิ่มได้ไหมทับทิมสยามต้นสีแดงนะฮะต้นละ80
สวย
เอา
ผมเอา2ครับ
เอาหมดเราจะเหมาทุกอย่าง
ทั้งหมดไอ้ลิ้นมังกร2ต้นกับไอ้ทับทิมสยามทั้งหมดราคาเท่าไหร่พี่560ลดเหลือครับผม
150โอเค
อย่างน้อยก็ได้ต่อครับผม
โอเคก็ได้ต่อถ้าที่เขาไม่ลดเราก็เอาอยู่ดี
พี่กรณ์เอาอะไรมาบ้าง
พระหลังแดงอีก2ต้นครับแล้วก็ต้นอันนี้เป็นต้น
เบิร์ดลอลิน่าตอนนี้เราได้ประมาณ10ต้นแต่ก็ยังไม่พอ
ไม่พอ
อย่างน้อยต้องมี30แล้วล่ะ
ถึง30ต้น
30คันรถมั้ง
คิดไม่ทันหรอกโทษทีพี่กรณ์
ตอนนี้จังหวะขนครับผมจริงมันก็เยอะนะแต่มันยังไม่เยอะเท่าที่ควร ไม่รู้ตอนนี้คือซื้อมั่วซั่วไปหมดแล้วครับผมแบบไม่คือบางคนถามซื้อต้นอะไรมาบ้างไปดูเอาเองครับผมตอนนี้ผมมั่วซั่วหมดลืมไปหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เรียกว่าเต็มคันรถหนึ่งครับ ยก เต็มคือเต็มจริงๆอันเนี้ย
เอาอีกก็ไม่ได้แล้วต้องจ้างรถบรรทุกแล้ว
ใช่เราต้องจ้างรถบรรทุกครับด้วยความอันนี้ความใหญ่เดี๋ยวเราเน้นจำนวน
เน้นจำนวนแล้วใส่ไหน
เดี๋ยวจ้างรถขนเลย
พูดเป็นเล่น
จ้างรถขนเลย
เล่น
จริง
บ้า
จ้างรถขนเลยเดี๋ยวหาร้านสักร้านหนึ่งครับแล้วซื้อยกร้านเลยแล้วก็ขนไป
เบิร์ดพวกนี้พวกตระกูลเบิร์ดเนี่ย100ใช่ไหมครับ
คนละ100
เนี่ยกอ110กอล้อม
สรุปแม่เราเหมาอย่างที่พี่กรณ์พูดเลย20ต้น
เอาไปอีก20ต้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นน้อยพี่บี้ไม่ว้าวแน่นอนเราต้องจัดให้เต็ม พอว้าวตอนนี้เนี่ยพวกเราอะเฮฮาแต่พอพี่บี้โผล่มากูเนี่ยหน้าซีดทุกทีเลย
งบเราทั้งหมดตอนนี้เราใช้ไปเกือบหมื่นแล้วอะไหนจะค่ารถต้องไปส่งที่นู่นอีกเพราะว่าตอนนี้เราขนไม่พอแล้ว
ขนไม่ไหวแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเยี่ยงไร โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่บ้านพี่บี้แล้วกำลังจะขนต้นไม้ลงชุดหนึ่งที่เราจ้างเขามาขนของ โอ้หนักหนักโยก็หนักโย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องแกะให้ใบมันฟรุ่งฟรู
เดี๋ยวรอเซตนั้นมาไหม
อย่าเพิ่งแกะดิพี่หาจุดวางก่อนแล้วค่อยแกะทีเดียว
เราจะทำตรงนี้เป็นป่าเดี๋ยวเราลื้อตรงนี้ก่อนเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนเอาโซฟาไปเก็บตรงไหนก็ได้เก็บ
ถ้างั้นช่วยกันเอาของตัวเองออกก่อน
หนักจังไปค่ะพี่ถอยถอย โอ้ย
ขาไปไหน
เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
ทุกคนเนี่ยทำโซฟาพี่บี้หักตูดพังไปแล้วบ้างดูดิ
พี่ก๊อฟแล้วทำไมเราเข้าบ้านพี่บี้ได้
นี่ไงตัวการอยู่นี่ไงม่วงมานี่ มานี่เลยคือมันเป็นอย่างนี้วันเนี้ยม่วงมันไปงานกับพี่บี้มา
แต่งตัวหล่อเลยนะ
นี่คือตัวการคือเราวางแผนมาแล้วว่าพอวันนี้ม่วงไปกับพี่บี้แล้วเดี๋ยวขอกุญแจพี่บี้มาเผื่อมาเก็บของให้ซึ่งม่วงก็ทำตามแผนเนี่ย
ไหนกุญแจไหมคนดูไม่เชื่อ
นี่กุญแจบ้านเหรอ
อันนี้คือบอกไว้ก่อนเผื่อน้องๆงงว่าทำไมเข้าได้
ผมโดนบังคับนะพี่บี้
อันเนี้ยตัวการพี่บี้ดูไว้เนี่ย
จริงๆผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ย
ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้
มาได้ไง
อะไรครับผม ครับผมอะไรนี่
เซอร์ไพรส์
เต็มบ้านเซอร์ไพรส์โอ้โห
ทำไหม
โอ้โห นี่เฮาเหรอนี่ หุยยังก็โอ้โหป่าดงดิบโอ้โห เฮ้ยมืดมากเลยอะไรดิ งูเขียวสุกเด็กอะไรเนี่ย เฮ้ย
เอาพี่เอา
โอ้ย อะไรนี่ โอ้โห ไอ้ก้อน
ไงชอบไหมชอบไหมพี่
โอ้โคตรเละ อะไรนี่โอ้โหก๊อฟ
นี่ไม่ใช่ก๊อฟคนเดียว
ไอ้ก๊อฟ
ไปไหนกันนะ
โอ้
ทำไมมีคนเดียวอ่ะ โอ้โห
ก๊อฟ
เอาคนเดียวเลย
เต็มบ้านเลยเนี่ยมันอะไรปะเนี่ยป่ามันเลอะมากเลยเนี่ย ก๊อฟแกนนำเลย
ไงพี่ชอบไหม
ไม่พี่ชอบต้นไม้แต่มันไม่ควรมาอยู่ในบ้านไอ้ก๊อฟ มันเละหมดแล้วเนี่ยเปื้อนหมดเลยเนี่ย
เกมเลยพี่กรณ์ด้วย
ไอ้กรณ์
ไอ้กรณ์แล้ว
มาเลยมอบตัวหน่อย
ตายตายตายเละ เละ มีการเปิดตัวก่อนหรือเปล่า
มาดูกันว่าใช่
อะไรดิ
อะไรพี่
เข้ามา
ฮะ
อะไรพี่
อะไรถึงมาอะไรล่ะพี่อะไรล่ะ
เข้ามา
มันผิดมันถูกมันเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเสริมฮวงจุ้ย
มาบ้านพี่ไหมบ้านพี่มีต้นไม้นะ
เอานี่เป็นคำชวนสาวเหรอ โอ้โห ไม่คิดเลยไม่คิดด้วยว่ามันจะแบบมาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยคือโอเคมันต้นไม้ในบ้านก็มีก็จริงแต่มันไม่ควรมาเละอย่างนี้ไว้ก่อน
นี่ไงมันนานๆทีพี่จะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบมีป่าอยู่ในบ้านบ้างไง
แล้วพี่รู้ไหมเงินทั้งหมดมาจากไหน
หนีก่อน
ก็แม่ไหน
จะดีอยู่แล้ว
มันจะดีอยู่แล้ว
อันนี้ต้นละ100
เฮ้ยของจริงของจริง
โอ้
อย่างต้นเมื่อกี้ต้นละ100แล้วบี้เฮาขายเท่าไหร่ครับผม
โอ้ไงเนี่ยเอายังไงเนี่ย
ทีนี้เราจะทำยังไงกันต่อ
หาที่ปลูกไหมหาที่ปลูกไหม
อ๋อ
ทำพื้นที่สีเขียวหน่อยไหม
นี่ไงก็หลังบ้านพี่บี้รอบๆไปเลย
โอ้โหแน่นมากเลยอะ
พี่จะไปปลูกที่ไหนดีกว่าครับผม
ตรงไหนมีพื้นที่ไหม
เอาไปบ้านผมไหมบ้านผมไหมอันนี้เข้าบ้านตัวเองมีบ้านผมปลูกได้
มีเหรอ
บ้านปลูกได้
แต่ก่อนที่จะไปข้างหน้าต่อก่อนที่จะไปต่อไป พื้นมันเปื้อนแล้วครับ ทุกคนครับ
นี่
ก๊อฟ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใครแกนนำ
พี่กรณ์ครับ
ก่อนครับก่อน
พี่กรณ์
อ้าวก่อนทำไมมีคนโหวตเยอะจังเลย
ทุกคนโหวตผมโดนลุม
ฮะ
ผมโดนลุม
โอเคป่ะโอ้โหโคตรเซอร์ไพรส์ <laughs> ไปทุกคนเอามันไปปลูกดีกว่า
ถึงบ้านผมแล้วผมใครอยากเห็นวิธีการสร้างไปดูได้ในช่องเพลินพุงนะครับผมโปรเจกต์สร้างบ้านให้แม่เดอะซีรีส์tie-in กันซะหน่อย โอเคครับผมตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มันอาจจะยังเป็นส่วนที่แบบไม่ค่อยจัดเรียงอะไรสวยงามนะเราปลูกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเคลียร์อีกรอบหนึ่ง อันนี้เอาลงดินไม่ให้มันตายก่อน
พี่กรณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
โอเคครับผมเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยอยู่นะ
ก็ว่าดีโอเคนะ
อันนี้คือวางยังไม่ดี
มันก็ดีระดับในเวลาเท่านี้
โอเคประมาณนี้ผมสำหรับภารกิจที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูกที่บ้านผมจริงๆอยากเอาไปปลูกที่อื่นเป็นโซนสีเขียวแต่ไปปลูกซีซัวไปขุดซีซัวโดนเขาด่าเอาเลยต้องมาปลูกบ้านผมไม่ได้โอเคไป กลับบ้าน
คือทุกคนครับผมบังเอิญมากผมไปค้น footage ที่อยู่ใน NAS ก็คือระบบเก็บข้อมูลไฟล์ที่เราถ่ายบังเอิญผมไปเจอคลิปหนึ่งที่เป็นแบบคลิปลับมากซึ่งทีมงานถ่ายไว้ทีมงานที่นอนสตูนะครับอยู่ที่ออฟฟิศแล้วเขาได้ถ่ายวันนั้นเกิดเหตุการณ์พายุเข้าทุกคนแล้วก็ต้นไม้ล้มบริเวณตรงกลางก็ต้องบอกว่าสตูเราเมื่อก่อนมีต้นไม้อยู่3ต้น3ต้นใหญ่ๆซึ่งถูกโค่นไปแล้ว2ต้นปัจจุบันนะณปัจจุบันยังเหลือ1ต้นที่ทุกคนเห็นถ่ายในคลิปแล้วต้นนั้นคือต้นตรงกลางที่มันล้มนะทุกคนแต่ประเด็นคือคนที่ถ่ายคลิปในวันนั้นก็คือจะมีต้อมซึ่งต้อมก็คือถ้าใครๆหลายๆคนได้ติดตามแฟนเดอะสกานะก็จะรู้ว่าต้อมคือทีมงานของเราที่เสียไปแล้ว3 ปีแล้วนะครับผมและคลิปนี้ มีต้อมในนั้นก็ทำให้เราแบบ นึกถึงคิดถึงต้อมด้วยนะทุกคนแต่คลิปนี้ครับ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแน่นอนถ่ายเมื่อวันที่ 21 เดือน 6 ปี 2016 ทุกคนเราไปดูคลิปนี้ที่ถ่ายโดย ทีมงานนอนสตูมันจะเป็นยังไงครับทุกคนไปดูกันเลยครับ
อ่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ตอนตี 1:45นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ครับ ต้นไม้ที่สตูหักครับ ดูครับ ลงทับมอไซค์
โอ้ ดูฟ้าดิโคตรแรงเลย
ฟ้าโคตรแรงมากครับตอนนี้หนาวมาก สั่นเลยฮะ มอไซค์สตาร์ทเรื่องเลยฮะคันสีอะไรวะน่ะ อ๋อคันพังเฮ้ยไม่ใช่
ดีนะมันไม่ล้มไปฝั่งนู้นอ่ะไอ้รถใหญ่อ่ะ
ดีแม่งมาล้มใส่รถใหญ่นะฮะรถใหญ่จอดอยู่2 คัน
โอ้ โหฟ้าแม่งน่ากลัวว่ะ โดนฟ้าผ่าปะวะมันไม่น่าจะล้มนะ
ถ้าฟ้าผ่ามันก็ปังเลยนี่ไม่มีเสียงฟ้าผ่าเลยน่าจะเป็นลมนี่แหละ
ลมมันแรงขนาดล้มต้นไม้ต้นนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยเสี่ยงอยู่มานี่ก่อน เฮ้ย
เปียกทำไงดีวะเนี่ย
เอาไงดี
พี่ต้อมทำไงพี่
คือเดินออกมาแล้วแม่งแบบตอนแรกก็นึกว่าต้นไม้ฝั่งนี้ แต่ก็พอคิดดูอีกทีแม่งเฮ้ยฝั่งนี้มีต้นไม้เว้ย
เชี่ย ฮะมาจากฝั่งไหน
ไม่ตอนแรกพี่คิดว่ามาจากฝั่งนี้แต่คิดว่าแต่พอดูอีกเอ้ยตรงนี้ไม่มีต้นไม้ แล้วพอคิดอีกทีนึกว่ากิ่งไม้หัก
บ้านเราอ่ะ
ผมว่าเอ้ยกิ่งไม้หักก็ใหญ่ไป แล้วเดินไปดูเว้ย
กิ่งไม้
รถพี่บี้ล้มอยู่
สีทองล้มแล้ว
แต่
แน่นอน
พี่
สีทองเหรอ
ว่า ต้นตรงกลาง
มันมี3ต้นต้นตรงกลางมันล้มลงมา มันไม่น่าจะล้มได้นะมันใหญ่อยู่นะ
เนี่ย
ก็ลมแรงอ่ะ
ถ้าต้นนู้นล้มเนี่ยรถผมจบเลยนะ
รถจอดอยู่นู่นรถคันหนึ่งสองคัน
คือ พอเห็นรถอันเออันนี้ล้มปั๊บมองแล้วไอ้เหี้ยรถเด็กฝึกงานโดนอะไรวะ รถไอ้รถปั่นโดนอะไรวะ
ไม่จะทำไงอ่ะรอมันหยุดก่อนดีกว่าวะ
รอผมหยุดก่อนอ่ะ
ฟ้ามันอันตรายมาก หุยไอ้เหี้ยฟ้า
เข้าดีกว่าเข้าดีกว่า
เขาจะ
เข้าเหอะ
ปิด
โหเหตุการณ์ครั้งนี้
ได้ถ่ายรูปโทรศัพท์
ลำบากแล้วทีเนี้ยลำบากแล้ว ถ่ายรูปลงปุ๊บพี่